สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 167 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ มีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ สวยๆเลยนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เป็นพระอุปชาเหมือนนะคะ ปี2476นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะ300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยจริงๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อทบนะคะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะเหรียญสวยๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อทบนี้ปี2491นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็น เหรียญหลวงพ่อวัดแจ้งนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะเหรียญสวยๆเลยนะ ปี78นะคะ2478นะเนี่ย มัน78นะคะ มันน่าจะ2478มันมีแต่78ข้างหลังนะคะอันนี้เอา300บาทนะคะ300บาทถ้าใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดแจ้งนะ สวยๆเลยนะคะ300บาท ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็น รายการที่4นี้เป็นเหรียญชินราชนะคะ สวยๆเลยนะห่วงเชื่อมนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะนี่ค่ะด้านหลังมาเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะเหรียญนี้เอา300บาทนะคะ300บาท สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญ พระสุพรรณมุนีนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ นี่นะคะ ชอบโทรมาปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้า บางครั้งมันได้มาจะมีซ้ำๆกันบ้างนะ นี่ค่ะ350บาทนะคะ350บาท ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นเหรียญพระอุปชากันนะคะ2469นะ นี่นะคะเป็นพระอุปชากันนะ มันเรียกมาแบบนี้นะคะคุณลูกค้า อันนี้เอา350บาทนะ นี่ค่ะ เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้เนาะ350 บาทนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ2470นะคะ เอ้ย2460นะคะ60นะคุณลูกค้าไม่ใช่7นะ6เลข6นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญพระพุทธโสธรนะ400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่รู้ที่นะคะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้หนูเอา เหรียญหล่อโบราณนี่เอา300 บาทนะคะ300 บาท ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระเนื้อครั่งวัดเขายี่สารนะคะ เขาบอกเขายี่สารนะฮะก็เขายี่สารนะเนาะ <laughs> นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ พระเนื้อครั่งวัดเขายี่สารนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคุณลูกค้า ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ คุณลุง คุณตา เขาบอกยันอยู่ หลังยันมันยันตรงไหนก็ไม่รู้นะคะคุณลูกค้าเนี่ยมันจุด อันไหนคือยันอันไหนก็ไม่รู้ หนูยังมองไม่รู้ว่าเป็นยันจุดตัวมองไหนก็ไม่รู้นะ แกบอกให้หนูดูเอาแหละว่ะโหแล้วหนูจะดูเป็นไหมล่ะน้อนี่ อันอย่างมโหขยุกขยิกอันอย่างมโหมันเป็นอย่างเงี้ย300 บาทนะคะ300 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะพระปิดตาผงคุกรักนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ รายการที่11นี้เป็นเทวรูปนะคะธาราวดีเนื้อดินนะ สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะอันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะ คุณลูกค้าใหม่นะเวลาหนูแพ็คใส่กล่องอ่ะจะเป็นกล่องแบนกล่องน้ำยาหยอดตาไม่ต้องตกใจนะคะมันเป็นพระอยู่ข้างในหนูกัน มันหักมันบิ่นเนาะ เอาใส่กล่องไปนะคะบางครั้งกล่องหนูไม่กล่องใหญ่หนูไม่มีอ่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะพระหนูตรงปกนะ300 บาทนะคะวันนี้300 บาท กลัวลูกค้าบางคนตกใจเอ้ยน้องนี้ส่งอะไรมาให้น้อยนะ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะ สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะวัดสะพานสูงเนอะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะคะพระปิดตาผงคุกรักวัดสะพานสูง อันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ชอบโทรมาปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี่เป็นพระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะองค์นี้400 บาทนะคะ400 บาท ชอบโทรมาปิดกันได้นะคะ สวยๆเลยนะ อันนี้400 บาทนะคะ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจ องค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะที่น้องแนทตี้ พระเครื่องนะเบอร์โทร 0929045735 นะคะ ID ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ อ้าวหมดนี่เนาะ รายการที่15นี่เป็นพระสมเด็จนะคะ พร้อมเหรียญพลาสติกนี่นะ สมเด็จ6ชั้นนะคะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท ชอบโทรมาปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้า สมเด็จ6ชั้นนะคะ400 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะ รายการที่16นี้เป็นของเก่านะคะธาราวดีเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เนี่ยค่ะ คุณตาแกบอกว่าของเก่าธาราวดีหนูถามว่ามันคืออะไรแกก็บอกไม่รู้เหมือนกันโอ้ หนูนี่ซ้ำแล้วเรื่องเลย <laughs> นี่นะคะมันเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ไม่สีตังอย่างเนาะ อันนี้เอา400 บาทนะคะ400 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะแต่มันสวยอยู่นะนี่ มันเป็นหลุมอ่องล่องนี่นะคะคุณลูกค้า400 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะ รายการที่17เป็นพระ อุปคุตนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า อันนี้เอา450 บาทนะคะ450 บาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะ รายการที่18นี้เป็นพระชัยอยุธยานะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะนี้450 บาทนะคะ450 บาท ความกว้างนะคะ 4.2 เซนนะสูง 8.6 เซนนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะพระชัยอยุธยานะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะเป็นเนื้อสำริดนะคะ450 บาทนะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระธาราวดีกุรัมพูนนะคะ เป็นเนื้อดินนะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สวยแบบของหนูนี่ไม่มีอีกแล้วนะคะ มีแต่ของหนูไม่แต่สวยๆนะ คุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสนใจโทรมาปิดได้นะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนี้เป็นพระยอดขุนพลนะคะ พระยอดขุนพลนี้เป็นของกุบ้านปินนะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ อันนี้เอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะกุบ้านปินนะคะ พระยอดขุนพล สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่167 นี้นะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ ส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้า โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ